เอาให้มันตรงกลางมันออกอ่ะ
ไม่เดี๋ยววิดีโอมันดับ
เอ๊ะอะไร
นี่มีอะไรวะเต้นมีอะไรวะเต้น
สวัสดีครับวันนี้มันก็เป็นงานวันเกิดแฟนผมนะครับ วันนี้ผมก็ จะเซอร์ไพรส์แฟนด้วยการเอาแหวนทองนะครับใส่กับเค้กนะครับแล้วก็ไปเซอร์ไพรส์แฟน มาดูกันนะครับ นี่คือหน้าตาเค้กผมนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ร้านเค้กนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าแฟนผมจะมีปฏิกิริยายังไงตอนนี้ผมก็ เตรียมเพื่อนๆไว้เรียบร้อยนะครับ ว่าจะไปกี่คนไปดูเลยครับ ได้ไหม ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงร้านที่แฟนผมทำงานอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้เขากำลังทำ เสียบเทียนนะครับ เพื่อจะเป่านะครับ ตอนนี้ทุกคนก็มาอยู่แล้วพบกันหมดแล้วครับ ตอนนี้ผมก็นัดเพื่อนๆไว้นะ มาเซอร์ไพรส์ ผมจะไปถล่มร้านนี่นะครับนี่เค้กครับ น่ารักมุ้งมิ้ง ไปดูเพื่อนๆฝั่งผู้ชายนะครับ ป้าแต่รถครับ มันบอกว่ามันจะมาเป่าเค้กตอนนี้เค้กก็เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปเลยครับ
มาแลเมียเพื่อนครับ
เราต้องจุดป่ะ
จุดตรงนี้จุดมุมนี้
จุดตรงนี้เลย
นี่
จุดตรงนี้
จุดมุมนี้
ไปเดี๋ยวเรามาจุดเทียนกันนะครับเดี๋ยวไปตาม แล้วไม่เป็นไรไปหน้าร้านปุ๊บก็เรียกหากระเต็นเลย
แต่เจนก็อยู่ในนี่เดี๋ยวเรียกเอง
เทียนไม่โคตรสวยเลย
พี่ชาไปเรียกกระเต็นมาเร็ว ไปเรียกกระ
ไปเบอร์หน้าร้านเลยไป
ค่อยๆเดินนะ
ดับไปนี่ผู้บ่าวใจกล้าครับ
ไป
มีชู้ครับแต่เมียไม่รู้
อย่าไปกลัวดิเราลูกผู้ชาย
ไม่ต้องเยอะๆยืน
เราจะหน้าเรายืน
เตรียมไฟแช็กไว้จุดด้วย ไปยืนเรียงกันหน้าร้านเลยนะ
เออช้างอยู่หลัง มาต้องอยู่บนจุดเทียนด้วยบน
จุดเทียนเลย
ไม่ดับเลย ก็มันเทียนธรรมดา ไม่ต้องเข้าไปในนู่นแล้ว
ถึงแล้ว
เรียกเขาแน่ต้องเข้าไปในนู่นแล้ว
ไปเลย
เทียนนี่
แล้ว
ดับช้าหน่อย
แค่นี้ก็สบายแล้ว
แล้ว
มาเลย ไปเลยไป
พี่ชายจะกินเค้กไหม
วายสักจากสิทธิ์เลยพี่กุ้งกินกันเตยนี่
พี่ชายกินเค้กไหม
ชาบอกชาอยากเป่า
ตัดเค้กหน่อย
เดี๋ยวตัดเค้กก่อน
กินไหมจ้า อยากเป่า
อยากเป่าเป่า
เอาเป่าเป่าแล้วเป่าเป่าเป่า
เอาเปล่าเปล่าเปล่าเป่าปู้
เป่าก่อนหมดแล้ว เดี๋ยวตัดเค้กก่อน
เดี๋ยวตัดเค้กให้พี่ชาย
แต่มีความสุขมากๆนะกระเตนนะ
เดี๋ยว ตัดเค้กให้เจ๊กินก่อน
ได้มาเข้ามาเพื่อกระเตน
เดี๋ยวตัดเค้กก่อน
ตัดเค้กแล้ว ตัดเค้ก
เดี๋ยวมานั่งนี่นะ
ดูความหล่อไหม
ใครวะ รอไหม
เค้กกินเค้กไหม
เอาละกัน
นี่เดี๋ยวตัดก่อน
ตัดเลย
ตัดเลย
เอาเทียนออกก่อนนะลูก
ตัด
ลูกเอาเทียนออกก่อนนะลูก
โอ้มือสั่น
เอาเทียนออกก่อนนะตัดเลย
ตัดเลย
ตัดเลยตัดเลย
ตัดเลย
เฮ้ย
อะไรวะ
สูงขึ้น
ตัดเลยตัดเลยตัดลงมาตัดลงมา ตัดลงมา
ตัดทางนี้มั้ย
ตัดเลยก็ตัดตรงกลางออกมา
เอาให้มันตรงกลางมันออกอ่ะ
ไม่เดี๋ยววิดีโอมันดับ
เอ้ยอะไร
มีอะไรวะเต้นมีอะไรวะเต้น
แกะเลยแกะเลย
โอ้ยน่ารักเลย
แกะดูข้างใน
ตั้งแกะดูเลยตั้งแกะดู
คัตเตอร์ไหมคัตเตอร์ไหม เอานี่มีพร้อมทุกอย่างกับเต้นที่เนี่ย มาเพื่อเต้นคนเดียวเลยเนี่ย
<laughs>
เสื้อผ้ามือเหมือนนะเต้นว่าเลือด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 เร็วเลือด
เอ้ย
เลือดเต็มเลย
อย่าสั่นอย่าสั่น
อะไรวะ อะไรวะ
เฮ้ย
ตาปิดไปแล้ว
ใส่ดู
ใส่ดูก่อนใส่ดูก่อน
ก็จัดไปก็
ใส่ดูใส่ได้เปล่า
ก็เอาต๋อมใส่ให้ดีกว่า
เออจ้านู
อยากรู้ใช่ไหมดูใต้คอมเมนต์
เดี๋ยวใส่แหวนให้เมียดูนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวใส่แหวนให้ดู
ใต้คอมเมนต์นะครับ
อยากรู้ว่า
นี่มันไว้แล้วนะ
ดูใต้คอมเมนต์
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็ EP หน้าผมจะทำอะไรให้ดูก็ฝากติดตามนะครับเดี๋ยวผมทำคลิปต่อไปให้ดู
ดูใต้คอมเมนต์นะครับ